สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้กล่องหยอดเหรียญรุ่นใหม่นะครับ Potamus แบงค์ เหรียญ QR นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้แตะหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ ตัวรับแบงค์และตัวรับเหรียญจะเริ่มทำงานนะครับ หากลูกค้าอยากจะจ่ายผ่าน QR Code นะครับ ให้กด QR Code นะครับหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นใช้แอปธนาคารได้ทุกธนาคารนะครับ เพื่อที่จะสแกน QR Code นะครับ หากลูกค้าที่จะประสงค์ที่จะจ่ายเป็นเงินสดนะครับ ให้กดกลับครับ แตะหน้าจอหนึ่งครั้งครับ จากนั้นหยอดเหรียญนะครับ หรือว่าหยอดแบงก์ก่อนก็ได้นะครับ ผมจะเริ่มหยอดเหรียญนะครับ เหรียญ10หนึ่งเหรียญครับ เหรียญ10อีกหนึ่งเหรียญครับ เหรียญ5ครับ ต่อเนื่องด้วยแบงค์20ครับ หลังจากนั้นจะมีไอคอนสตาร์ทขึ้นมานะครับ ต้องกดปุ่มสตาร์ทเสมอนะครับ หากไม่กดปุ่มเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ จะมี QR Code แจ้งเตือนนะครับ ให้สะสมคะแนนครับ พร้อมทั้งแจ้งเตือนเมื่อเครื่องซักผ้าทำงานเสร็จสิ้นนะครับ Potamus รุ่นใหม่แบงค์เหรียญ QR ใช้ง่ายใช้ทน ใช้ Potamus ครับ ขอบคุณครับ